คลิปนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองปูซานนะครับประเทศเกาหลีใต้เนี่ยผมมา เจออาหารน่ากินนะครับเป็นปลาหมึกย่างนะครับ แต่เป็นย่างด้วยเครื่องเนี่ยครับเครื่องแบบเครื่องที่เขาใช้กดทับเอานะครับ นะฮะ สี่พัน วอนนะครับผมลองตัดสินใจซื้อหนวดปลาหมึกดูนะฮะ ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแบบนี้นะฮะ ครับหนวดปลาหมึก เขาว่าย่างบนเนี่ยเครื่องย่างแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้วิธีกดทับลงไปนะครับ ให้มันสุกทั่วทั้งสองด้านว่างั้นนะฮะแล้วก็ ใส่ถุงให้เรานะครับ สี่พัน วอนนี่ก็ราวๆ เอาสี่สิบคูณสามนะครับ สี่ สามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับปลาหมึกย่างของเรานะฮะก็รสชาติออกหวานๆนะครับจริงๆคนคนชอบเค็มๆมากกว่าแต่ก็นะครับ ประมาณนี้ครับเกาหลี